เรื่องเล่าเรื่องหลอน เรื่อง อยู่ในลิฟต์กับผี เชน คือนักศึกษาหนุ่ม ที่พักอยู่หอพัก ใกล้มหาวิทยาลัย ตอนนั้น เขากลับห้องตอนกลางคืนค่อนข้างดึกแล้ว ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เชนลงลิฟต์จากชั้น 8 เพื่อจะลงมาชั้นล่าง ลิฟต์เก่ามาก ไฟสลัว แล้วจู่ๆ ขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ลงมาเพียงชั้นเดียว ประตูลิฟต์เปิดเอง แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในลิฟต์จากชั้น 7 เธอใส่ชุดนอนสีแดง ใบหน้าซีดดวงตาแดงก่ำ จากที่เคยได้ยินเรื่องเล่าของคนในหอนี้ เธอคือฝน ผู้หญิงที่ถูกแฟนยิงเสียชีวิตในลิฟต์นี้เมื่อหลายปีที่แล้ว เชนกลัวจนไม่กล้าขยับ แต่แล้วเธอก็เดินเข้ามาใกล้ หายใจหนักๆแล้วพูดเสียงแผ่วๆว่า ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไป ทันใดนั้นไฟในลิฟต์ก็ดับวูบ ลิฟต์หยุดค้างกลางทาง ความมืดปกคลุมจนแทบไม่เห็นอะไรเลย เชนยืนนิ่ง มือสั่นไม่หยุด ลมหายใจเย็นเฉียบรอบตัว เขาจะหยิบโทรศัพท์มาเปิด แต่ก็กลัวมาก จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นในหัว และเสียงร้องไห้ของผู้หญิงก็ดังขึ้นในความเงียบ เธอค่อยๆ ยื่นมือมาแตะที่ไหล่ของเชน เย็นเฉียบจนเสียวว่า ช่วยฉัน ได้ไหม เสียงกระซิบดังที่ข้างหู เชนพยายามกดปุ่มฉุกเฉินแต่ไม่มีเสียงตอบรับหัวใจ เขาเต้นแรงจนแทบช็อกแทบจะหมดสติ สักพักไฟก็ติด ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวลงจนถึงชั้นล่าง เชนรีบวิ่งออกจากลิฟต์ไม่กล้าหันกลับไปมองอีก หลังจากวันนั้นเชนไม่กล้าขึ้นลิฟต์ตัวนี้ตอนดึกคนเดียวอีกเลย และมักได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆจากลิฟต์เก่านั้น จนสุดท้ายเชนต้องย้ายหอไปอยู่ที่อื่น เพราะเขาเชื่อว่าผีสาวที่ถูกยิงตายในลิฟต์นั้น ยังคงติดอยู่ในที่เดิม รอวันที่จะได้ไปผุดไปเกิดจริงๆ